สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าดีจะมาสาธิตการทำขนมกล้วยนะคะ สำหรับวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบที่ใช้ก็จะประกอบไปด้วยแป้งมัน 70 กรัมนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า 120 กรัม มีน้ำผึ้งทรายขาวเนี่ยใช้ 100 กรัม มีมะพร้าวขูดนะคะ เป็นมะพร้าวกึ่งอ่อนกึ่งแก่ หรือว่ามะพร้าวทึนทึกเนี่ยจำนวน 100 กรัม และก็ใช้กล้วยสุกงอมจำนวน 300 กรัม ใช้น้ำกะทินะคะ เป็นหัวกะทิอีก 1 ถ้วยตวงนะคะ พร้อมกันนั้นก็จะใช้เกลือผงเนี่ยอีก 1 ช้อนชานะคะ วิธีการทำกะเราเอาวัตถุดิบทั้งเม็ดเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือแป้งมัน 70 นะคะ แป้งข้าวเจ้า 120 น้ำผึ้งทราย 100 กรัม มะพร้าวขูดนะคะ อันนี้อาจจะเกิน 100 สักนิดนะคะ เราชอบกินมะพร้าวเยอะ เราก็ใส่มะพร้าวเยอะๆ เลยนะคะ เพราะว่าเรามีพร้าวอยู่ที่หน้าเรือนเราเองนะคะ ตรงนี้ เอานะคะ และเราก็ใส่กล้วยไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้การยำนะคะ มือนี้ก็ล้างแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกสิ่งอย่างสะอาดแม็ด แล้วก็เดี๋ยวเรายำ ใส่เกลือลงไปเลย เกลือเนี่ย 1 ช้อนชานะคะ โอ้ย ยำแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ นี่ก็คือขนมกล้วยที่ป้าดีแหลงถึงเล็กเดนะคะ อุ้ย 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 นี่ก็วิธีการทำนะคะ มือเราล้างเรียบร้อยนะคะ ยำ ยำ เดี๋ยวลางคนว่า อุ้ย ไม่น่ากินเลยค่ะ มือป้าดีล้างแล้วนะคะ
เราก็ใช้ยำแบบเนี้ยนะคะ จนส่วนผสมทั้งเม็ดเนี่ยเข้ากัน อาจจะไม่ต้องให้กล้วยเละเข้ากับแป้งทั้งเม็ดก็ได้ เพราะว่าตอนที่จะเป็นชิ้นเนื้อขนม ก็ทำให้เราสามารถที่จะสัมผัสถึงอารมณ์ของการกินกล้วย ซึ่งเป็นส่วนผสมในขนมกล้วยตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เรายำให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำเท 1 ถ้วยตวง แล้วก็เอามาขยำให้เข้ากันทั้งเม็ดนะคะ ออกมาเป็นของเหลวประมาณนี้ละค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาใส่ภาชนะพร้อมที่จะนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้ถ้วยตะไลขนาดเล็กๆ นะคะ ในหนึ่งรางก็จะได้ประมาณสัก 50 กว่าชิ้นนะคะ
วิธีการนึ่งก็เอาน้ำตั้งไฟนะคะ เพื่อให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่ใบเตยไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราก็เอากล้วยที่เราใส่ในรางนึ่งเนี่ยแล้วนะคะ นึ่ง เราจะนึ่งโดยใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ
ในระหว่างที่เคล้าให้หนมสุก ดูนี่ลูกม่วงมาก ป้าดีก็กินน้ำจุ่มลูกม่วงไปพลางๆ เลยค่ะ
เอา ก่อนจะกินขนมกล้วย ซึ่งเป็นขนมหวาน ตอนนี้เรากินของเปรี้ยวกันก่อนนะคะ หลายคนเห็นว่าเวลาเรากินนมหวานและกินของเปรี้ยวเนี่ย ทำให้ของเปรี้ยวเรายิ่งเปรี้ยวยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากินของเปรี้ยวก่อนนะคะ ก่อนที่ไปกินนมหวานนะคะ และนี่ก็ครบเวลาตามที่กำหนดแล้วนะคะ ประมาณ 25 นาที เราเปิดหม้อกันเลยค่ะ โอ้โห สุกหรือยังเนี่ย อ๋อ ใช้ได้ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ให้มันจนเย็นนะคะ แล้วเราก็จะแคะออกมาเป็นชิ้นขนม
และนี่ก็คือหนมกล้วยที่เราตั้งจนเย็นแล้วก็แคะออกมาจะเป็นชิ้นๆ พอคำแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ คอยพบกันใหม่ลาวเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ